ไม่มาไม่ได้นะมาไม่ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะคนละขวดย้ำว่าแจกฟรีนะคะแจกฟรีเลยนะคะคุณพี่มาได้เลยคุณพี่ยืนรอตรงนี้เลยคุณพี่อ่ะคุณพี่ยกมือรอเลยเดี๋ยวหนูไม่รู้ว่าใครยังไม่ได้นะคะคุณพี่ อ่ะมาได้เลยจ้ะคุณพี่แจกฟรีนะ รีบมาได้เลยคุณพี่คะชูชูมือขึ้นให้หนูหน่อยได้ไหมชูมือขึ้นให้หนูหน่อยเพราะหนูไม่รู้ว่าใครที่ยังไม่ได้รับอ่ะคุณพี่มานี่ได้เลยอ่ะชูชูมือรอไว้เลยค่ะโอเคชูมือรอไว้เลย อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่ะเธออย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะชูมือรอเลยใช่ไหมจ๊ะโอเคมาชูมือรอเลย ใครยังไม่ได้ชูมือรอขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อ่ะชูมืออย่างนี้ให้หน่อยโอเค
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
อ่ะยกมือเลยนะใครยังไม่ได้ยกมือนะ
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์
ซ้อนกันให้หน่อยได้ไหม
ต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
อ่ะขยับไปอ่ะได้หรือยังยังไม่ได้ แล้วโชว์โลโก้ให้หน่อยด้านหลังจ้า อ่ะเดินหน้าไปให้หน่อยนิดนึงโอเค ด้านหลังโชว์ขวดเอ็มร้อยห้าสิบสูงๆเลย
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
อ่ะได้ไหมจ๊ะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม
อ่ะด้านหลังโชว์ขวดเอ็มร้อยห้าสิบสูงๆเลย
สถานีศาลายา
อ่ะโชว์ขวดเอ็มร้อยห้าสิบสูงๆเลยจ้า
สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ชิดๆบีบๆให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
แล้วเราพูดคำว่าเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแล้วก็เย้ แบบนี้นะคะพร้อมหรือยังคะ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
ถ้าพร้อมแล้วสามสี่เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเย้ อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่เปิดดื่มให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เปิดดื่มให้หน่อยได้ไหม โอเคเปิดดื่มให้หน่อยค่ะ หมดแล้วโหหมดไวมากเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดดื่มพร้อมกันนะคะอ่ะทุกคนจ๋ายกดื่มค้างไว้เลยค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อน มองไปด้านหน้าเลยนะคะ ยกดื่มเลยจ้ะค้างไว้ก่อนนะจ๊ะป้าป๋าจ๋า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ออกใหม่เป็นรุ่น limited เลยฟ้าสีเหลืองขวดละสิบบาท รสชาติยัง รสชาติยัง อร่อย